ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้เราไปเที่ยวแล้วนะคะทุกคน นี่วันนี้เรามาอยู่ใน ในนะ ในฟาร์มแกะ
พิมพ์อย่าไปเหยียบนกนกอย่าเหยียบนกนกงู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 
อาที่ลานสการนะคะทุกคน ป๊าป๊า
เดินมาไม่ต้องกลัวเดินมาเองสิลูกช่วยตัวเอง
ดู
อึ๊บ
ดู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 น้องพัน ไปนะคะทุกคน
โอ้เขามีลานด้วยหมวยเขามีอ่างอาบน้ำด้วยพิมพ์ดูบ้านหลังนั้นพิมพ์
นี่นะคะ มีบ้านพักด้วยนะคะทุกคน
มีชื่อบ้านบ้านจันแจ่มหนึ่งหรือเห็นแล้วเห็นแล้ว
บ้านจันแจมนะคะแล้วก็มีสวนน้ำด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่มี
มีหมดไหม
นี่ชื่อบ้านบ้านยางอ้อ
แกะกันอยู่นะคะทุกคน
มีอ่างเขามีอ่างอาบน้ำด้วยโอ้โห
หนึ่ง
นู่นนะคะมี
สำรวจดูสิ
ค่ะ
มีคนอยู่ไหม
มีอ่างอาบน้ำด้วย
ไม่น่ามีคนอยู่นะ
ค่ะทุกคน
นี่ต้นสวรสค่ะพิมพ์ นี่
ที่ต้นสาวรสนะคะทุกคน
พาไปดูลูกสวรสใกล้ๆค่ะ
นี่นะ
นี่จ้าลูกสวรส
ระวังขี้หมาหมวย
นี่ยังไม่สุกทีนะคะ ลูกยังเขียวอยู่
นี่นะคะทุกคน
ถ้าสุกแล้วจะร่วงที่พื้นเป็นลูกสีแดง
นี่นะคะทุกคน
พิมพ์ลูกสวรสสีเหลืองลูกที่หล่นพื้นนั่นคือลูกสุกแล้ว
นั่นนะคะทุกคน โอ้ยอันนี้ดอกไม้สวยมาก
นั่นแหละที่เขาไปทำแบบดอกไม้พันไว้ครูพิมพ์ดอกบานไม่รู้เลย
มีคนอยู่ไหมวันนี้ไม่น่ามีนะ
เธอจะรู้ได้ไงว่าเขามีคนเขาไม่ได้
เห็นนะคะทุกคน
เออเราก็ไม่รู้เขาเหมาไปหลังแล้วนี้
อืม
หรือว่า
นี่น่าจะหลังเดียวกันไหม
เสียงอะไรล่ะเนี่ย
เสียงไก่ป่าไหม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่ มีแกะแล้วก็มีสวนน้ำนะคะไปกันเลยค่ะ ไปไปเร็วหมามาไปเร็วไปดูตรงที่มีสวนน้ำไป
เดินมาทางนี้
ไป เราจะเดินไปทางนี้นะคะทุกคน เหมือนเดินลงเนินเลย
นี่เป็นหนองน้ำด้วยค่ะ
นี่เป็นหนองน้ำนะคะทุกคนก็มีเสียงไก่ป่านะคะ
ธรรมชาติมากๆเลยค่ะทุกคน
นี่นะคะทุกคน มีเสียงไก่ป่าด้วย โหตรงนี้พื้นแฉะ นะ นะคะทุกคน นี่ นี่นะคะตรงนี้ก็เป็นเรือให้นั่งเลยค่ะตรงนั้นก็คือสวนน้ำนะคะทุกคน
นู้ข้างนู้นมันมีชั้นสองด้วยนะทุกคนนั่งข้างนู้นด้วยไม่ได้มีแต่โซนนู้น
ตรงนั้นนะคะทุกคน
ไปดูไหมเป็นโซโอ้โซร้านอาหารหมวย
นั่นนะคะมี
เออขึ้นมาดูนะ
นั่นนะคะก็เป็นสวนน้ำนะคะทุกคน
โอ้มีร้านอาหารเนี่ย
นี่ค่ะ อืม
นี้พวกเธอเล่นได้นะเนี่ย
เล่นได้พิมพ์เขาเล่นได้สบาย
อ่านแล้วถึงไหม
ไม่
ถึง
นะคะ
มันก็ขาถึงเล่นได้สบาย
แต่กลัว
กลัวทำไมอะครับ ว่าไงนี่
นี่นะคะทุกคน
เปิดนานนี่
นั่นนะคะทุกคนส่วนน้ำนะคะ นี่ก็เป็นที่นั่งเล่นด้วยนะคะทุกคน น่าเล่นมากๆเลยนะคะ มีมีแกะด้วย นี่นะคะ นี่นะคะน้องแกะเฮ้ยน้องแพะ หรือว่าน้องแกะก็ไม่รู้แหละน้องแกะนะคะน้องแกะเออน้องแกะ น้องแกะนะคะทุกคนน้องแกะ
อยู่มาหนึ่งตัวพิมพ์มานั่งน้องจักรยาน
น้องแกะ มีน้องไก่ด้วย
นะ
นี่นะคะ ก็เป็นรถเครื่องโบราณ
ใครขึ้นไปนั่งเร็ว
ของคนอื่นใช่ไหม
ไม่เขาเอามาตั้งโชว์ให้พวกเธอนั่งเลย
นี่นะคะ
นี่เหยียบขึ้นมาเหยียบ
นี่นะคะทุกคน มันขึ้นมาแล้วนะคะเรา รถเครื่องโบราณนะคะทุกคน
เดี๋ยวมันส่งไม่ไปไม่ใช่อะไรหรอก
อี พี หนึ่งนะคะนี่ทุกคนอันนี้ตอน อี พี หนึ่งนะคะ
เป็นกรง นั่นน่ะกระต่ายอยู่ข้างในอีกทีนึง
เออมีกระต่ายนะไม่ต้องเข้าไปหรอกไปดู
มาเรามาดูข้างนอกเฉยๆมาแล้ว
พิมพ์เนี่ยมุมนี้สวยพิมพ์กับป้าถ่ายรูปให้นี่
นี่นะคะตรงนี้ก็เป็นกรงกระต่ายนะคะน่ารักมาก โอ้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 
พิมพ์เหยี่ยวเปล่า
อุ้ย
มันอยู่นิ่งมากเลยดู แต่เขาไปใกล้นะข้างในมีต่อเต็มเลย
อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย เหยี่ยวหรือนกอินทรีเนี่ย
น่าจะเหยี่ยวมั้ง
ทุกคนดู
พิมพ์ผ่านหันหน้ามาเอ้ยหนึ่งสองสาม
นี่นะคะทุกคน
มีกระต่ายอยู่ข้างในนี้
มีกระต่ายด้วย หืมส่งกลิ่นหมิ่น
นี่นี่นี่พิมพ์พิมพ์นี่นกอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
พิมพ์ พิมพ์ นี่เหยี่ยวเห็นไหม นี่เหยี่ยวของแท้เลยพิมพ์ดูเล็บพิมพ์ดูปาก ปากเขาแหลมงุ้มเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ เราจะพาไปดูตรงนู้นกันต่อนะคะ เป็นร้านอาหารนะคะ
ยืนตรงนั้นครับ
นี่นะคะทุกคน มีน้องแกะด้วยนะคะทุกคน นะคะนั่นนั่นนั่นมีน้องแกะด้วยน่ารักมาก เราจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ น้องแกะ เสียงน่ากลัวมาก ดูดูตัวนี้ เขาก็กินอาหารกันอยู่นะคะ เนี่ยตัวไอตัวดำเนี่ยมันชอบออกมาเมื่อกี้มาอยู่ตรงนี้เลยทุกคน
ไปที่รถเลยก็ได้พี่จอดรถนึง
ไป ในห้องนะคะ คลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย